สวัสดีนะคะ ชาวราศีกรกฎนะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอความรักนะคะ ทุกสถานะนะของชาวราศีกรกฎประจำวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า นะคะ พฤศจิกายนนี้นะ ซึ่งเรามาดูกันนะว่าเหตุการณ์สำคัญนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะกับชาวราศีกรกฎนะคะ ในปักแรกพฤศจิกายนนี้เนาะจะมีเรื่องอะไรบ้างนะคะไพ่บอกว่าตัวคุณเองอ่ะจะมีคนที่อาจจะมีความแอบชอบแอบสนใจนะคะ ในความเป็นตัวของคุณเนาะแล้วก็มีโอกาสนะคะที่คุณจะได้รับของขวัญเนาะหรือรับคำชื่นชมนะคะ จากคนที่เขาแบบแอบชอบแอบสนใจคุณตรงนี้ด้วยเนาะมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะได้ไปร่วมงานแต่งงานสังสรรค์ งานเลี้ยงงานรื่นเริงนะคะนะตรงนี้เนาะหรืออาจจะเป็นการแบบงานเปิดบริษัทใหม่ของเพื่อนคุณประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกัน มองว่าอ๋อปักแรกนี้ตัวคุณเองจะค่อนข้างมีความสุขกับชีวิตนะคะ คุณจะค้นพบความสงบสุขนะคะในชีวิตของคุณเนาะรวมถึงตัวคุณเองหากมีการทุ่มเทพยายามในเรื่องใดก็ตามคุณจะได้รับชัยชนะแล้วก็ได้รับแบบการประสบความสำเร็จนะคะในสิ่งสิ่งนั้น อาจจะมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาเนาะที่จะทำให้ตัวคุณเองมีความเครียดหรือกดดันกับชีวิตได้นะในปักแรกนี้แต่ไพ่บอกว่าไม่เป็นไรสถานการณ์ที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นแค่สถานการณ์ชั่วคราวเนาะเดี๋ยวมันก็จะมีการแบบผ่านพ้นไปนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎเนาะไพ่คำแนะนำของคุณนะคะไพ่คุณได้ไพ่แบบ Give Thanks นะคือไพ่บอกว่าช่วงนี้ให้คุณขอบคุณนะคะบ่อยๆเนาะกับหลายๆสถานการณ์ที่คุณเจอหากมีคนมาช่วยเหลือคุณมาให้ของขวัญคุณมาชื่นชมคุณนะคะ ให้คุณพูดขอบคุณเนาะสิ่งดีๆนะคะ จะตามเข้ามาในชีวิตของคุณนะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะโอเค เราไปต่อกันสำหรับความสัมพันธ์ของคนโสดกันก่อนเลยนะคะ ว่าคนโสดนะความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะในช่วง หนึ่งถึงสิบห้านะเอ่อพฤศจิกายนนี้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะความรักความสำคัญของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะขอดูความรักของคนโสดในอดีตนิดนึงนะกรกฎนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะทำไมแบบคุณถึงโสดเนาะจริงๆเป็นลักษณะที่คุณอาจจะตัดสินใจโสดเองนะบางคนมีการจบมีการเลิกหรือว่ามีการตัดสินใจนะคะจบวงโคจรเนาะจากคนเก่าๆในชีวิตตัวคนโสดชาวราศีกรกฎจริงๆไพ่ขึ้นควีนดาบนะตัวคุณเองค่อนข้างมีความซีเรียสจริงจังนะในเรื่องของ relationship หากใครก็ตามที่เข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่โอเคเนี่ยคุณก็พร้อมในการที่จะตัดทิ้งนะไม่อยากจะเสียเวลาบางคนเป็นลักษณะที่อาจจะเป็นม่ายผ่านการหย่าร้างมาแล้วก็เป็นลักษณะของคนที่แบบมีกำแพงนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะตรงนี้นะคะที่ขึ้นมาเนาะแต่ว่ามันเป็นพลังงานที่คุณเติมเต็มตัวเองได้แล้วก็คุณค่อนข้างแฮปปี้มีความสุขจากการที่ออกมาจากสถานการณ์บางอย่างนะคะตรงนี้ด้วยเช่นกันเนาะไพ่ขึ้น The World กับ Queen ดาบเนาะที่ขึ้นมานะคะมาดูกันว่าแล้วปักแรกพฤศจิกายนนี้เนาะคนโสดนะคะความรักของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะจะมีใครเข้ามาไหมหรือว่า ไพ่มีอะไรจะบอกนะคะ กับคุณเนาะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณนะ ในกรกฎาไพ่ขึ้นสองถ้วยนะ มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคู่นะคะ เจอคนที่ใช่นะ เจอคนที่เขาเนี่ยมีอะไรหลาย ๆ อย่างคล้าย ๆ กันกับคุณ เหมือนเหมือนกันกับคุณอาอาจจะผ่านประสบการณ์มาคล้าย ๆ กันนะคะ คนนี้เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความคิดแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครนะ เอออาจจะมีความคิดต่างคิดเยอะคิดมาก เขาจะมีความเหมือนคุณในหลาย ๆ เรื่องแล้วที่สำคัญคือเขาโสดนะคะ คนนี้เนาะเป็นคนที่ independent ไม่เหมือนใครอาจจะเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วก็เข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ ตรงนี้เนาะที่ขึ้นมานะ ซึ่งคนคนนี้บอกเลยว่าคุณจะได้เจอกันเนี่ย ส่วนหนึ่งถ้าเกิดชาวราศีกรกฎคุณมีการปฏิฐานขอพรนะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็มีโอกาสที่เออสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคนคนนี้มาให้คุณนะคะนะตรงนี้เนาะอืม ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนดีเขาจะเป็นชาวราศีพฤษภด้วยก็ได้เนาะหรือบางคนคนนี้อาจจะเข้ามาผ่านการเรียนการงานนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะเข้ามาเป็นแบบที่ปรึกษาเป็นกัลยาณมิตรก่อนนะคะแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันได้ด้วยเช่นกันเนาะสำหรับชาวราศีกรกฎซึ่งตัวตนของเขาอาจจะเป็นต่างชาติก็ได้ เป็นคนที่เป็นคนดีนะคนนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีความรู้ความสามารถ บางคนอาจจะทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับแพทย์พยาบาลครูบาอาจารย์ผู้ช่วยเหลือคนนะคะ ผู้ให้คำปรึกษาเป็น consultant ใดๆก็ได้นะ ตรงนี้ที่ขึ้นมา ซึ่งเขาจะมีความแบบคล้ายๆกับคุณในหลาย ๆ เรื่องนะ เข้ามาแล้วมีความเป็นคู่ด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะไพ่ขึ้นว่า keep an open mind นะสำหรับชาวราศีกรกฎคนโสดไพ่บอกอยากให้คุณลองเปิดใจนะ กับคนคนนี้นะคะ ตัวเขาเองอาจจะไม่ได้เหมือนแบบคนที่คุณคาดหวังไว้นะ แต่ก็มีโอกาสนะคะ ที่เขาจะเข้ามาเป็นคนดี แล้วก็จะเข้ามาทำให้คุณแบบเปิดใจอีกครั้งหนึ่งได้นะสำหรับชาวราศีกรกฎคนโสดนะคะ มาดูคนคุยกันนะ คนคุยหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้เนาะที่แบบเอออาจจะยังไม่มีสถานะยังคุยคุยกันอยู่ดูดูกันอยู่เนาะมาดูกันว่าความสัมพันธ์ของคุณ กับ คนคุยนะคะ คนนี้ในอดีตเนาะความสัมพันธ์เนี่ย เป็นยังไงเนาะผ่านอะไรกันมานะคะ มาดูกันว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนคุยในอดีตเนี่ยเป็นยังไงเนาะไพ่ขึ้น justice นะคะกับห้าดาบ บางคนคุณกับคนคุยเนี่ยอาจจะมีปัญหากันบ่อยเนาะอาจจะชอบเอาชนะกันมีอีโก้ชอบเถียงกันบางคนคุณดิวกับชาวราศีตุลหรืออาจจะเป็นลักษณะของคนที่ทำงานราชการเป็นทหารตำรวจเป็นคนที่อาจจะเป็นทนายความอยู่ในตุลาการอะไรประมาณนี้ได้เนาะบางคนเป็นลักษณะที่คุยกันแต่ว่าคนรอบข้างไม่เห็นด้วย อาจจะเป็นลักษณะเพื่อนของคุณเพื่อนของเขาไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้ ครอบครัวคุณครอบครัวเขาอาจจะไม่ได้เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ บางคนคุณอาจจะดีลกับคนที่เขาอาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาผ่านการมั่นหมายมา แล้วก็มีการจบความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้มันเลยทำให้คนรอบข้างอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับคนคนนี้เท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ที่ขึ้นมามาดูความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณกันเนาะตรงนี้จริงๆตัวเขาเองมีความสนใจคุณเนาะแล้วก็ อาจจะ อยากคุยกับคุณนั่นแหละ แต่คนนี้เป็นคนที่แอนมองว่าอาจจะเจ้าชู้นะ หรือว่าเป็นคนที่มีช้อย มีตัวเลือกทางเลือกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็เป็นไปได้ มันก็เลยทำให้ ตัวคนรอบข้างคุณอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับเขา ตัวคุณเองก็รู้สึกดีกับคนคนนี้เนาะ แต่ก็มีความรู้สึกไม่แน่ใจกับการกระทำของเขา แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าตัวเขาเองเนี่ยที่เข้ามาคุยกับคุณเนี่ยเขามีคู่มีแฟนหรือเปล่า ซึ่งตัวคุณเองก็ชอบเขา อาจจะเป็นฝ่ายคุณด้วยก็ได้ที่มีช้อยเหมือนกัน ฝ่ายเขาก็มีช้อยเหมือนกัน แต่ก็คือเข้ามาพูดคุยกัน <laughs> ประมาณนี้นะคะ ไพ่ขึ้นเลเวอร์เนาะ มีราศี ตรงนี้จะมีราศีตุลนะ ราศีกรกฎ ขอโทษค่ะ ราศีเมถุนนะ ที่ขึ้นมาเนาะ ซึ่งคือไม่แน่ใจว่าเป็นฝ่ายคุณก็ได้ที่อาจจะมีตัวเลือกเหมือนกัน มีคนนี้กับอีกคนนึง หรือตัวคุณเองอาจจะไม่แน่ใจก็ได้ว่าเขาเนี่ยมีแค่คุณคนเดียวไหม หรือมีคนอื่นด้วยหรือเปล่า ซึ่งความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ในช่วงหนึ่งถึง สิบห้า พฤศจิกายนนี้เนาะ ไพ่ขึ้นหนึ่งดาบนะคะ กับไนท์เหรียญนะ อืม โอเค มองว่าความสัมพันธ์นี้พวกคุณเองจะมีการตัดสินใจนะคะ ในการที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้เป็นฝ่ายคุณเองที่อาจจะมีการพูดคุยบางอย่างกับเขานะคะ ในการที่อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ อาจจะเริ่มมีการพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ที่ขึ้นมา ตัวเขาเองอ่ะแอนมองว่าอาจจะเขาเรียกว่ามีปัญหาชีวิตเข้ามาเนาะ แล้วก็โอเคเขาก็อาจจะบอกคุณแหละว่าตอนนี้เขามีปัญหาชีวิตอยู่นะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของงานเรื่องของเงิน แล้วมันก็เลยทำให้ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะนิ่งๆเกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้เนาะ อืม ที่ที่เห็นนะ คือเขาเองอาจจะนิ่งนะคะ ไม่ได้แบบโฟกัสที่คุณมากขนาดนั้น เขาอาจจะไปโฟกัสที่งาน โฟกัสที่ในเรื่องของเงิน ในเรื่องของอะไรแบบนี้มากกว่า มันก็เลยมีโอกาสที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะมีตัวเลือกอื่นเข้ามาในฝั่งคุณนะคะ ตัวเลือกอื่นที่เข้ามาตรงนี้นะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำราศีมีนราศีกรกฎราศีพิจิกที่เข้ามานะคะ ในฝั่งคุณเนาะ เขาอาจจะเข้ามาแล้วเออค่อนข้างชัดเจนว่าตัวเขาเองมีความชอบ มีความสนใจคุณ มีความรู้สึกดีกับคุณนะคะ สำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วแอนมองว่าความสัมพันธ์นี้นะ มีโอกาสนะคะที่ ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีการเทนะคะ เขาไปได้เนาะด้วยความที่เขาจะนิ่งมากแล้วก็ตัวเขาเองอาจจะมีปัญหาในเรื่องของงานเรื่องของเงินหรือว่าในเรื่องที่เขาต้องจัดการตรงนี้มันก็เลยทำให้เขาไม่ได้มีเวลามาโฟกัสที่คุณก็เลยมีโอกาสว่าท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณและเขาเนี่ยอาจจะมีการตัดสินใจ นิ่งเงียบนะคะกันเกิดขึ้นนะในความสัมพันธ์เพราะว่ามันอาจจะมีการแบบรับรู้ความจริงบางอย่างท้ายที่สุดว่าตัวคุณเนี่ยมีคนคุยคนอื่นเข้ามาแล้วคนคุยคนอื่นที่เข้ามาตรงเนี้ยอาจจะเป็นลักษณะคนคุยที่เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะคะมันก็เลยทำให้คุณมีโอกาสวนกลับไปคุยกับอีกคนนึงได้หรือว่าคนคุยคนนี้ที่เข้ามาบางคนเขาอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วอาจจะเป็นแฟนเก่าคนคุยเก่าคนรักเก่าใดๆก็ตามเนาะที่แบบมีการวนเวียนกลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งมันก็เลยทำให้คุณมีโอกาสที่จะเอ่อ วนกลับไปพูดคุยกับ คนเก่าหรือมีการกลับไปสานสัมพันธ์กับคนเก่าแล้วก็อาจจะมีการหันหลังให้กับคนคุยของคุณณปัจจุบันนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะชาวราศีกรกฎนะซึ่งไพ่ของคุณที่ขึ้นมาเนาะไพ่ขึ้น unrequited love นะคือความสัมพันธ์นี้มันมีความไม่เท่าเทียมกันนะคะคนที่คุณดีลด้วยหรือว่าคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยเขาอาจจะ มีความรู้สึกไม่เท่ากันกับคุณเนาะในตอนแรกนะคะมันก็เลยทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าโอเคคือคุณก็อยากตัดสินใจนะในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคุยของคุณปัจจุบันหรือว่า คนที่คุณแบบมีการพูดคุยด้วยแต่พอมีคนเก่าหรือว่ามีคนเนี้ยเข้ามาเนี่ยคือบางคนเป็นคนเก่านะคะเหมือนที่บอกบางคนถ้าคุณไม่มีคนเก่าก็เป็นลักษณะคนที่เขาอาจจะวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณอยู่แล้วแล้วก็มีการเข้ามาพูดคุยซึ่งคนนี้เข้ามาแล้วเขาแสดงออกไงว่าเขาชอบสนใจคุณมันก็เลยมีโอกาสที่ทำให้ตัวคุณเองมีการเอ่อเปลี่ยนนะคะไปโฟกัสที่คนหนึ่งแทนเนาะมันก็เลยทำให้เป็นความสัมพันธ์นี้มันแค่เคมีหรือว่า เขาเรียกว่าแค่แรงดึงดูดอะมันไม่เพียงพอเนาะมันจะต้องมีความใส่ใจเข้าใจกันแล้วก็มีความเท่าเทียมกันด้วยในความรู้สึกมันถึงจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันสามารถดำเนินการไปต่อได้เนาะไพ่ขึ้น Tower นะคะมีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้ท้ายที่สุดแล้วมันจะมีความจริงปรากฏเนาะแล้วก็อาจจะมีการพังทลายความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนที่คุยกันคนนี้ไปได้เนาะแล้วเขาเองก็เหมือนมีปัญหาชีวิตนู่นนี่นั่นต้องแก้ไขเนาะก็อาจจะนิ่งๆใส่คุณไม่ได้แบบโฟกัสคุณมากขนาดนั้นก็เลยทำให้คุณอาจจะมีโอกาสในการที่จะเปลี่ยนใจนะคะไปพูดคุยกับอีกคนหนึ่งแทนนะสำหรับชาวราศีกรกฎคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเราไปต่อกันสำหรับคนมีคู่นะว่าความรักของคุณกับคู่นะคะในช่วงเอ่อหนึ่ง ถึง สิบห้าพฤศจิกายนนี้นะคะจะเป็นยังไงขอดูคนมีคู่หน่อยว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคู่เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเนาะ คือความสัมพันธ์นี้ของคนมีคู่นะ จริงๆความสัมพันธ์นี้แอนมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีฝ่ายหนึ่งนะที่มีเสน่ห์มาก เป็นคู่ของคุณก็ได้นะคะ ที่เป็นคนที่มีเสน่ห์บางคนคุณอยู่กับชาวธาตุไฟเนาะ เมษสิงห์ธนู คือมีเสน่ห์ทำงานเก่งฉลาดเป็นนักวางแผน แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของคนที่ มีคนเข้ามาแอบชอบแอบสนใจเขาเยอะนะคะ ตรงนี้เนาะ ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณคือเขามั่นคงกับคุณมากเลยนะ บางคนคุณอยู่กับธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกร คือไพ่มันขึ้นแปดเหลี่ยมสี่เหลี่ยม คือเขาค่อนข้างมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเททำงานมาก เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความมั่นคง เพราะเขาอะอยากที่จะเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ ตรงนี้แต่เป็นฝ่ายคุณเองนะที่ไพ่ขึ้นห้าดาบกับหนึ่งดาบ คุณแบบหาเรื่องหาปัญหาเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อยู่ตลอดเวลาเนาะ บางคนอาจจะหาเรื่องทะเลาะกันเป็นคำพูดการเอาชนะมีอีโก้ไม่เข้าใจกันหรือว่าพูดจาบางอย่างนะคะ ที่ทำร้ายหัวใจหรือว่าทำร้ายน้ำใจอีกฝ่ายหนึ่งประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกัน หรือมีความระแวงมีความไม่ไว้ใจนะคะ ในตัวของคู่รักทั้งทั้งที่แอนเห็นว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างแบบมั่นคงกับคุณและชีวิตเขาไม่ได้มีอะไรเลยนะ นอกจากงานเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินนะคะ ตรงนี้เขาอาจจะไม่ได้โรแมนติกอาจจะแลดูบ้างานนะ แต่แอนมองว่าเขาก็ทุ่มเทนะคะ พยายามในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงมากๆ ในระหว่างคุณและเขานะคะ ตรงนี้บางคนอ่ะคือตัวคุณเองอ่ะอาจจะรักเขาแหละ แต่ว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของคนรอบข้างไม่เห็นด้วย พ่อแม่ไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นี้ได้ด้วยเหมือนกันเนาะที่เข้ามาเป็นประเด็นหรือเข้ามาเป็นปัญหานะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนาะมาดูกันว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาในปักแรกพฤศจิกายนนี้เนาะจะเป็นยังไงไพ่ขึ้นสี่ไม้นะคะ ความสัมพันธ์นี้ปักแรกนี้แอนโมคุณจะมีการเคลียร์มีการคุยกันนะคะนะในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้เนาะว่าต้องการให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปในทิศทางไหนหากคุณและเขามีปัญหาการเกิดขึ้นนะคะ จริงๆแอนมองว่าจะเป็นตัวเขาเนาะที่จะ กลับมาง้อนะ กลับมาขอโอกาสกลับมาขอคืนดีเหรอหรือว่าพยายามกลับมาหาเรื่องนะคะ ในการที่ได้พูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งหรือว่าได้ปรับความเข้าใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะคะ ตัวคุณเองมองว่าคุณจะเริ่มเห็นว่าคนคนนี้เป็นคนที่ดีสำหรับคุณ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นโอกาสสำคัญที่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มันเลยจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยพยายามเป็นผู้ให้กับเขามากขึ้น จะเป็นฝ่ายคุณที่ตัวคุณเองอาจจะมีของขวัญนะ มีของมีค่านะคะ ที่ให้กันให้กับเขานะ เออบางคนอาจจะเป็นฝ่ายเขาก็ได้นะ ที่มีการงอนนะคะ มีความน้อยอกน้อยใจเนาะกับสิ่งที่คุณทำนะคะ ตรงนี้เนาะเออแล้วก็อาจจะรอคอยให้คุณไปง้อ ซึ่งคุณก็มีโอกาสที่จะกลับไปง้อเขาเนาะเออว่าแบบขอโทษผิดไปแล้วกับสิ่งที่คุณทำนะคะ แล้วก็จะมีการพูดคุยกันเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันมีการกลับมามั่นคงกันเหมือนเดิม มันจะมีการขอโทษนะคะ กับ พฤติกรรมบางอย่างที่ทำไม่น่ารักอีกฝ่ายให้อีกฝ่ายหนึ่งประมาณนี้นะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ซึ่งความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ย let go out of control issue คือปัญหาบางอย่างมันเป็นปัญหาที่เรา control ไม่ได้หรอกนะคะนะไพ่ก็บอกว่าอยากให้คุณและคู่เนี่ยเออเรากลับมานะปรับความเข้าใจกันนะคะ ลองกลับมาเปิดใจเนาะพูดคุยในความสัมพันธ์ของกันและกันเนาะเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้เพราะแอนเห็นว่าคู่ของคุณเนี่ยเขาก็รักคุณนะแล้วก็ค่อนข้างแบบทุ่มเทมากๆนะคะ ในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อข้างหน้าได้นะก็ลองเปิดใจพูดคุยปัญหานะของแต่ละอีกฝ่ายนะคะ เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งก็จะได้เข้าใจในตัวของเรามากขึ้นนะสำหรับชาวราศีกรกฎก็จบไปแล้ว ขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามนะคะ จะตรงไม่ตรงหรือไม่ตรงเลยก็ได้ก็อย่าไปซีเรียสนะ ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎดูแลสุขภาพนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย